ยาตัวนี้นะคะสามารถที่จะกินต่อเนื่องได้นะคะ โดยที่ไม่มีผลให้เกิด rebound decongestant นะคะ สวัสดีค่ะ เพปอยกับรู้เรื่องยา 5 นาทีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับยาสำหรับบรรเทาอาการคัดจมูกกันค่ะ ซึ่งยาในกลุ่มนี้นะคะปอยขอแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ตามรูปแบบของยานะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นยารูปแบบเม็ดกินธรรมดานะคะ และอย่างที่ 2 จะเป็นยาพ่นจมูก หรือว่ายาสำหรับหยอดจมูกนะคะ ซึ่งอันนี้จะต้องใช้เทคนิคพิเศษนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะปอยจะขอพูดถึงยาในรูปแบบเม็ดกินกันก่อนนะคะสำหรับยาแบบเม็ดกินบรรเทาอาการคัดจมูกนะคะปอยขอแบ่งย่อยออกมาเป็น 2 แบบอีกนะคะ แบบแรกจะเป็นยาที่สามารถขายในร้านยาทั่วไปได้นะคะ กับอีกแบบหนึ่งสามารถที่จะจำหน่ายได้ เฉพาะในโรงพยาบาลเท่านั้นนะคะสำหรับอาการคัดจมูกนะคะ เกิดจากการที่เรานะคะมีภาวะของหลอดเลือดในโพรงจมูกนะคะ ขยายตัวออกมานะคะ แล้วอุดตันหรือว่าขัดขวางทางเดินหายใจนะคะ เพราะฉะนั้นจากที่แรกเราปกตินี้ใช่ไหมเราก็หายใจโล่งๆได้นะคะ แต่หลังจากที่เรามีอาการเป็นหวัดนะคะ มีน้ำมูก เส้นเลือดบริเวณนั้นก็จะโป่งออกมา ซึ่งอันนั้นแหละจะทำให้ทางเดินหายใจเราติดขัดนะคะ บางคนจนถึงขั้นรบกวนการนอนเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นตัวยาบรรเทาอาการคัดจมูกจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะบรรเทาอาการที่ทรมานอันนี้นะคะสำหรับยาที่ใช้ในการลดอาการคัดจมูกนะคะ ในรูปแบบของร้านยานะส่วนมากแล้วนะคะ จะเป็นตัวยาแอนตี้ฮิสตามีนนะคะ หรือว่ายาแก้แพ้นะคะ ผสมกับตัวยา Phenylephrine นะคะ ซึ่งตัว Phenylephrine เนี่ยแหละนะคะ ที่สามารถบรรเทาอาการคัดจมูกได้สำหรับตัวนี้นะคะ เขาจะออกฤทธิ์นะคะ โดยการหดหลอดเลือดบริเวณโพรงจมูกนั่นเองนะคะ จึงสามารถที่จะลดอาการคัดจมูกได้ค่ะ ยาตัวนี้นะคะสามารถที่จะกินต่อเนื่องได้นะคะ โดยที่ไม่มีผลให้เกิด rebound decongestant นะคะ ก็คืออาการที่อยู่ดีๆนะคะ หลอดเลือดขยายใหญ่ขึ้นนะคะ หลังจากที่ใช้ยาในกลุ่มลดอาการคัดจมูกต่อเนื่องกันเป็นเวลานานๆ ซึ่งอาการข้างเคียงจะพบได้ในกลุ่มคนที่ใช้ยาพ่นหรือว่ายาหยอดจมูกนะคะ ต่อเนื่องเกิน 3-5 วันนะคะ กลุ่มยากินตัวนี้จะไม่มีอาการเหล่านี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นข้อดีของยาเม็ดกินสำหรับลดอาการคัดจมูกนะคะ แต่ข้อเสียก็มีเช่นกันนะคะ เนื่องจากยากินเนี่ยสามารถที่จะออกฤทธิ์ได้ทั่วร่างกายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาถึงสามารถที่จะหดหลอดเลือดบริเวณอื่นๆในร่างกายได้ด้วย จึงอาจส่งผลให้เกิดหัวใจเต้นเร็วได้บ้างนะคะ บางคนกระสับกระส่ายปวดหัว หรือว่ามีภาวะนอนไม่หลับได้นะคะสำหรับข้อห้ามใช้นะคะในคนที่ จะกินตัวยาลดอาการคัดจมูกนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นโรคต้อหิน ต่อมลูกหมากโต ไทรอยด์สูง ความดันโลหิตสูงนะคะ เหล่านี้ก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงตัวยาลดอาการคัดจมูกนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้อาการของโรคนะคะกำเริบขึ้นมาได้สำหรับวิธีการกินนะคะ ยาตัวนี้ก็คือออกฤทธิ์ได้ประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะกิน 1 เม็ดทุก 6 ชั่วโมงนะคะ เวลามีอาการคัดจมูกนะคะ ถ้าหายจากอาการคัดจมูกแล้ว ก็สามารถที่จะหยุดยาได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกินจนหมด ทีนี้หลายคนก็คงจะเห็นนะคะ ตัวยาคัดจมูกที่ขายในร้านยานะคะ จะมีตัวยากลุ่มแอนตี้ฮิสตามีนนะคะ หรือว่ายาแก้แพ้ผสมด้วยเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหน ส่วนมากที่ผสมก็จะมีบอมเฟนิรามีน คลอเฟนิรามีนนะคะ จะมีผลในการลดน้ำมูกนะคะ ถ้ากินเดี่ยวๆก็จะทำให้ง่วงนอนนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผสมกับ Phenylephrine นะคะ ซึ่งมีผลให้ร่างกายกระสับกระส่ายหัวใจเต้นเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่นะคะ ในคนไข้ แต่ว่าถ้ากินตัวนี้ไปแล้วนะคะ เภสัชก็ไม่แนะนำให้ขับรถหรือว่าทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรนะคะ เพราะอาจจะทำให้บางคนนะคะไวต่อยามากอาจจะง่วงนอนได้นะคะ ซึ่งเป็นอันตรายมากๆ เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้ค่ะสำหรับการกินยาลดอาการคัดจมูกนะคะ ถ้าในคนที่มีภาวะอาการคัดจมูกที่มากขึ้นนะคะ เภสัชเองนะคะ จะแนะนำให้ใช้ยาพ่นจมูกมากกว่านะคะ เพราะว่าออกฤทธิ์ได้ตรงจุดค่อนข้างที่จะออกฤทธิ์เร็ว แต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวเลยนะคะ ก็คือทำให้เกิด rebound effect นั่นเองนะคะ คืออาการคัดจมูกมากขึ้นกว่าเดิมเมื่อใช้ติดต่อกันเกิน 3-5 วันนะคะ เดี๋ยวปอยจะมาพูดถึงรายละเอียดของยากลุ่มนี้ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องรู้เรื่องยา 5 นาทีนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆที่ปอยจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย